บริเวณนี้นะคะก็เป็นพื้นที่สำหรับเป็นสระว่ายน้ำของน้องหมานะคะ ที่มาใช้บริการนะคะ ก็ ติดออกมาแล้วนะคะ ก็ร่มเย็นสบายมากเลยค่ะ เวลาที่น้องว่ายน้ำเล่นกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Grassy Camp นะคะ ซอย หกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราพามาชมงานหลังคากันสาดนะคะ หลังคาที่เราทำนะคะ เป็นหลังคาคลุมสระว่ายน้ำให้กับน้องหมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ตัวหลังคานะคะ เป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู หนาหนึ่งนิ้วนะคะ ตัวนี้จะมีช่องแสงทั้งหมดสามช่องนะคะ ก็จะแบ่งเป็น ช่องแสงเพื่อให้แสงนะคะส่องผ่านลงมาจะเป็นตัวเมทัลชีทใสนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นตัวแสงอากาศนะคะ แล้วก็ตัวหลังคานะคะมีความยาวนะคะประมาณ สิบเจ็ด เมตร แล้วก็มีความยืดนะคะ เก้าเมตรห้าสิบ ค่ะ ตัวเสาที่ใช้นะคะก็จะเป็นขนาด หกคูณหก นิ้วนะคะ ทั้งหมด แปด ต้นนะคะ ตั้งเรียงกันเลย ตรงพื้นตรงนี้จะไม่มีงานเข็มนะคะ เพราะว่า พื้นที่ลูกค้าเนี่ยมีงานเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแรง คงทนได้ค่ะ ก็ตัวสระนะคะ ก็จะมีตัวงานไฟนะคะ เพื่อให้แสงสว่างเวลากลางคืนนะคะ สไตล์โมเดิร์นนะคะ ก็จะมีรางน้ำขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ สองจุดซ้ายขวาเพื่อให้น้ำนะคะ ลงได้ ด้านบนเราก็จะใส่ตะแกรงกันใบไม้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะคะ มีต้นไม้อยู่นะคะ ก็จะมีเศษใบไม้หรือว่า เศษพวกกิ่งไม้นะคะหล่นได้นะคะ ตัวตะแกรงกันใบไม้เนี่ยก็จะช่วยซับ ตัวเศษพวกนี้นะคะ เพื่อไม่ให้หล่นลงไปอุดตันในท่อน้ำทิ้งนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยระบายได้ดีเหมือนเดิม วิธีการเก็บตัวใบไม้หรือเศษอะไรพวกนี้นะคะ ก็ขึ้นไปเก็บปีน บันไดขึ้นไปเก็บได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กกล่องชุบกัลวาไนซ์นะคะ ทาสีกันสนิมนะคะ สีที่เราใช้ก็เป็นสีสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ อย่างโครงสร้างนี้นะคะ มันมีความมีความกว้างแล้วก็ยาวมากเลยนะคะ เราก็จะเพิ่มคานอีกหนึ่งเส้นนะคะ บริเวณนี้เพื่อรองรับตัวหลังคานะคะ ไม่ให้หลังคาตกหรือว่าแอ่นนะคะ งานโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องใช้เหล็กที่มีความหนานิดนึงนะคะ เพื่อให้โครงสร้างนะคะ คงทนแข็งแรงแล้วก็ไม่แอ่นไม่ตกท้องช้างค่ะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นพื้นที่สำหรับเป็นสระว่ายน้ำของน้องหมานะคะ ที่มาใช้บริการนะคะ ก็ ติดออกมาแล้วนะคะ ก็ร่มเย็นสบายมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีแสงส่องผ่านให้เห็นบ้างนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือมีการใช้งานที่เอาไว้กันฝนแล้วก็กันแดดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากติดตั้งหลังคากันสาดแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำหรือว่าที่โล่งกลางแจ้งนะคะ ก็สามารถติดต่อทางศิริวงศ์เข้ามานะคะ เพื่อเข้าไปสำรวจหน้างานแล้วก็ประเมินราคานะคะ แนะนำวัสดุกับลูกค้า แล้วก็แนะนำวิธีการติดตั้งหลังคาแบบไหนให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ แล้วก็เข้ากับตัวการใช้งานของลูกค้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากผลงานของศิริวงศ์กันสาดนะคะ ไว้ให้ทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ หากมีงานหลังคาที่ต้องการให้ประเมินราคานะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ศิริวงศ์เป็นศิริวงศ์ภาษาอังกฤษนะคะ S I R I W O N G ค่ะ หรือว่าโทรมาสอบถามราคาเบื้องต้นได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง แปด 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 สอง อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 สอง ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บริการงานหลังคาค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ